ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชม ของเก่า ของสะสมของลายครามนะครับ ที่ผมเคยเก็บไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เอามา เช็ดขัดนะครับ ก็ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน ก็ไม่เคยเอามาขัดเช็ดเลยนะครับ ก็วันนี้ นึกขึ้นได้ว่า ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะเอามาขัดเช็ด เพราะว่าทำความสะอาด มีทั้ง ของถึงยุค สมัย รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หนึ่ง สอง สามนะครับ มีทั้ง แต่ว่าส่วนมากจะเป็นของจีน ราชวงศ์ชิงราชวงศ์ซ่งนะครับ มีสิงโตดันเมฆ โถข้าวกาน้ำชา และก็มังกรดันเมฆนะครับ ส่วนมากจะเก็บของ ถึงยุค ของจีนจีนนะครับลายขาวน้ำเงินนะครับ เพราะว่าจะชอบมาก แบบมองดูแล้วแบบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม ธรรมชาติมากๆเพราะว่าเป็นงานฝีมือ งาน handmade งานเขียนมือสมัยก่อนนะครับ กว่าจะได้แต่ละใบนะครับโอ้มันแสนลำบากมากนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มาชมของในตู้ครับที่ของเคยเก็บไว้เมื่อ สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ตู้อย่างเยอะเลยครับ นี่ ของในตู้นะครับ นี่เป็นกระโถน สิงโตดันเมฆ อันนี้ ข้อบัว อ่าอันนี้ ลาย นักรบ รบนี่ก็สิงโตดันเมฆนะครับ แล้วก็กา กาใบใหญ่นะครับชามลายคราม สวยๆ นี่ก็ตอนนี้นะครับนี่ เดี๋ยวใส่ตู้ใส่ตู้นะครับเดี๋ยวเก็บใส่ตู้เหมือนเดิม วันนี้เอามาขัดมาล้าง ครับ เรื่อง เรื่อง น้อยโอ้ย ตัวเรื่องแล้วเรื่องรู้เดี๋ยวนี้ ตกใกล้มันอ้าไม่ได้เลยเรื่อง เล่นหนึ่งก่อนเรื่อง ฮะ มองเล่นหนึ่งก่อน จะรีบยกไปพื้นตรงนั้นก่อนไหมครับ เรื่องกันมังมักนี่เรื่อง
ครับเอามาเช็ด
นะตอนนี้เรา
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็เอาเข้าตู้ เก็บเข้าไปในตู้ต่อไปนะครับ เพื่อได้ขึ้นไปหาของใหม่และก็เพื่อหาตู้มาใส่เพิ่มเติมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ ช่องด้วยนะครับเพื่อได้มีกำลังใจได้ทำ คลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดี